โปรดทราบที่นี่สถานีตลาดพลู
In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying.
จะไปกี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อ ตลาดพลู ชุมชนริมทางรถไฟที่มีครบ ทั้งมู กิน และเที่ยว สมัยก่อน ตลาดพลูเปรียบเสมือนเยาวราชของฝั่งธน เพราะคนจีนอาศัยอยู่ที่นี่เยอะมาก ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี และที่เรียกว่าตลาดพลู เพราะเมื่อก่อนเป็นแหล่งขายพลู แถมสมัยก่อนยังมีสิ่งบันเทิงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรงงิ้ว โรงภาพยนตร์ แต่ช่วงหลังนี้ถ้าจะไปตลาดพลูจะเน้นไปที่การหาของกินซะมากกว่า เริ่มที่แรกก็มูกันเลย กับวัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นวัดเก่าตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวฝั่งธนบุรี จุดเด่นของวัดคือ พระมหาเจดีย์มหารัชมงคล สูง 80 เมตร ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธธรรมกายเทพมงคล พระพุทธรูปปางสมาธิขนาดใหญ่ สูงถึง 69 เมตร มาถึงก็ต้องเข้าไปสักการะขอพรหลวงพ่อสด และชมแลนด์มาร์คของฝั่งธน พระองค์ใหญ่ใจกลางกรุงเทพ แต่น่าเสียดายที่ช่วงเวลาที่เราไปถ่ายทำกันนั้น ทางวัดกำลังบูรณะพระองค์ใหญ่อยู่ หลังจากมูเสร็จแล้วก็ไปตะลุยตลาดพลูกัน ตลาดพลูมีหลายร้านในตำนาน ไม่ว่าจะเป็นร้านขนมหวานตลาดพลู ร้านสุนีข้าวหมูแดงริมทางรถไฟ ร้านข้าวหมูแดงเจ้าดัง ที่เด็ดอยู่ที่น้ำซอส เนื้อหมูแดงนุ่มฉ่ำ สรินทิพย์ ขนมเบื้องไทยตลาดพลู กลิ่นหอมหวาน ทางร้านมีทั้งแบบกรอบและแบบใส่ไข่ อร่อยมากๆจนต้องกินซ้ำ ฉอเล้ง หมี่กระเฉดตลาดพลู กระเพาะปลานายบ๊วยที่คนต่อคิวยาวมาก และหมูกระทะร้านเด็ด ตุ้ยหมูกระทะที่ราคาเริ่มต้นที่ 250 บาท สำหรับวิธีการเดินทางไปยังตลาดพลู เราจะเริ่มกันที่ตลาดบางปะกอกก่อน ให้เรารอรถที่ฝั่งตรงข้ามโลตัสบางปะกอก จากนั้นขึ้นรถเมล์สาย 82 ไปลงที่สถานีวงเวียนใหญ่ ก่อนจะต่อ BTS ไปลงที่สถานีตลาดพลูได้เลย แต่ถ้าอยากนั่งต่อเดียวสบายๆ ไม่ต้องต่อรถ ก็สามารถนั่งรถแดงจากตลาดบางปะกอกที่เขียนว่าตลาดพลู แค่นี้ก็ถึงตลาดพลูแล้ว หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่าตลาดพลูมีสถานีรถไฟด้วย ในสถานีเนี่ยก็ยังอยู่ใจกลางตลาดพลูเลย เป็นสถานีที่อยู่ตรงเส้นวงเวียนใหญ่มหาชัย มีอายุมากกว่า 100 ปี และยังคงความคลาสสิกอยู่คู่กับชุมชน อย่างหนังเรื่องหลานม่าก็มาถ่ายที่นี่นะ ที่ตลาดพลูรถไฟมาบ่อยมาถ่ายรูปกันได้ มุมมหาชนคือมุมดอกเฟื่องฟ้าที่ต้องห้ามพลาด ถ้าเลียบทางรถไฟไปอีกหน่อย จะมีบ้านไม้ ซึ่งบ้านไม้เหล่านี้หรือห้องแถวไม้แถวนี้มีมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี ให้ความรู้สึกถึงกลิ่นอายความเก่าแต่ยังเก๋าอยู่ นอกจากจะได้ซึมซับบรรยากาศของตลาดพลูแล้ว ยังได้สัมผัสบรรยากาศวิถีชีวิตยุคเก่าที่ยังอบอุ่นและมีเสน่ห์อยู่เสมอ อย่าลืมมาลองสัมผัสความอบอุ่นนี้ด้วยตนเองดูนะ
ในสมัยก่อนนะคะว่าแถวเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า สมัยก่อนมันก็ คิดว่านะ มันก็จะดีกว่าเก่า
อืม
พอสมควรแหละเพราะว่ามันมีพวกคอนโดอะไรเข้ามาแต่ว่ามันก็ทำอะไรวัฒนธรรมนะพูดถึงนะ
ค่ะ
พอทำให้แบบว่าคนเก่าแก่ที่อยู่เคยอยู่มานานเนี้ยมันก็กระจายไปอยู่พวกตาม
อืม
ออกไปชนบทอะไรเงี้ยก็ไปหาบ้านซื้อตามพวกอาจจะอยู่แถวบางบอนแถวอะไรเงี้ย ไปเรื่อยๆแล้วความเจริญเข้ามาจริงแต่ว่ามันก็ทำให้แบบว่าวัฒนธรรมเนี่ยเริ่มถอยไปบ้างอะไรอย่างนี้
แล้ว สำหรับคุณลุงเนี่ยค่ะว่าทำไมถึงแบบยังอยู่ที่นี่ต่อหรืออะไรเงี้ย
อ๋อเราค้าขายอยู่นี่มานานแล้วตั้งแต่เกิดแล้วนะเพราะว่า
อ๋อ
เรามีหลักแหล่งของเราเนี่ยมันก็ยังดีกว่าพวกจากคนที่แบบว่าอยากรู้ใหม่มันอยากยากกว่า
อืม
เพราะว่านอกจากเราเป็นคอนโดอย่างเดียวไอ้แหล่งการค้านี่ก็จะทำก็ทำยากกว่า เพราะว่าคนที่แบบว่าเคยอยู่แล้ว พอถนนมามันก็ต้องย้ายไปที่อื่น มันก็จะทำให้การค้าขายยากขึ้น
แล้วมีสิ่งที่แบบว่าทำให้รักตลาดพลูไหมคะ
อ๋อมันก็ ความรักเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็คือเราอยู่กันแบบว่าก็มีความสงบนะ
อืม
โจรผู้ร้ายก็จะไม่ที่มีน้อย
อ๋อ
เด็กเกเรก็ไม่เยอะ อยู่กันแบบว่าที่ว่า ใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงก็เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
อืม เออ ดูน่ารักกันมากนะคะเพราะว่าอยู่กันเป็นเหมือนแบบอยู่เป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้
อ่าครับ ก็อยู่กันแบบว่ารู้จักกันหมดเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะอยู่กันตั้งแต่เด็กมาแล้วรู้จักกัน
อ่า ใช่แล้วก็ความรู้สึกของคนนี้ที่นี่อะค่ะแล้วมีแบบว่าเกี่ยวกับความหวังในอนาคตไหมคะว่าอยากให้ที่นี่พัฒนาขึ้นหรืออะไรยังไงไหม
อนาคตนะมันก็น่าจะมีนะเพราะเห็นว่ามันจะมีรถไฟฟ้ามาเพิ่งมาแต่ถ้ามานี่นะมันก็หนาวอ่ะตัวใครตัวมันอีกอ่ะนะมันพูดลำบากเพราะว่าจริงๆรถไฟฟ้าแถวนี้มันก็เยอะพอสมควรแล้วล่ะ
อื ม ค่ะ ใช่ ใช่
ห่างๆไปแค่ สามป้ายรถเมล์สองป้ายรถเมล์
อืม
อันนี้ว่าทุกทุกอย่างอะมันอยู่ที่ รัฐบาลว่าเขาทำเพื่องบ แล้วเพื่ออะไรกินหรือเปล่าตรงนี้เองมาตรงนี้แหละเมืองไทยเราอย่างเงี้ยสังเกตดูสด นักการเมืองหาดูยาก
ใช่ค่ะ
80%นี่โกงอย่างเดียว
อืม ก็จริงค่ะเดี๋ยวนี้เนาะอืม
เออ ดูฮะรวยกันเลยไม่มีใครนั่นเลยนักการเมืองผู้สุดยอด
ข้อคิดที่เราได้จากตลาดพลูก็คือ การรักษาความสมดุลระหว่างการพัฒนาและการรักษามรดกทางวัฒนธรรม เพื่อให้ทุกคนสามารถสัมผัสความเป็นตัวตนของชุมชนได้อย่างแท้จริง แม้ในยุคที่มีเทคโนโลยีก้าวล้ำไปขนาดนี้ เราก็ควรใส่ใจและหวงแหนวิถีชีวิตที่มีเสน่ห์ของเราเอาไว้